โดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกกับการคนพิการไปดำน้ำเนี่ยเคยเดินได้มาก่อนแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่าความฝันเขาอะหมดละ สิ้นสุดไปละกับการดำน้ำ Scuba แล้วพอเขามาเห็นโครงการนี้เขาบอกว่า เหมือนว่าความฝันเขาได้กลับมาใหม่แล้วเขาก็ได้มาทำ แล้วเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ยเขาก็จะมาเล่าแบบความสุขสนานที่เขาได้พบมาเราจะรู้สึกว่า ดีจังเลยที่เราได้ทำโครงการนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำโครงการนี้ความฝันเขาก็จะไม่ได้ฟื้นกลับมา
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ
นะครับ
อยากรู้ว่าที่มาของโครงการ Wheelchair Scuba เนี่ยเริ่มต้นจากใครคะ
นี่เลยครับ
เอาเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็ เดิมเนี่ยผมทำงานเกี่ยวกับอาสาสมัครอยู่แล้วพาเด็กไปเดินป่าแล้วก็ต่อมามีโปรเจกต์พิเศษพาเด็กพิการไปเดินป่า
ค่ะ
พอเราทำบ่อยๆเนี่ย เราก็เริ่มอยากหาความท้าทายก็เลยแบบตอนนั้นก็เลยเสนอว่าพี่พาเด็กพิการขึ้นภูกระดึงดีไหม
ค่ะ
แล้วโครงการของกลุ่ม Nature Camp เขาก็ทำแล้วเขาก็พาเด็กพิการขึ้นภูกระดึงแล้วพอมันสำเร็จเนี่ยเราเกิดความสะใจ
สะใจ
เลยอยากตะโกนอ่ะโอ้ยสำเร็จแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากทำกิจกรรม
ค่ะ
adventure กับคนพิการต่ออ่ะคราวนี้
อืม
พอมานั่งคิด คิดเสร็จเฮ้ยเราดำน้ำนี่ว่าก็แบบอ้าวทำได้นี่เฮ้ยคนพิการทำได้นี่
อืม
ก็เลยเริ่มโครงการว่าเอ้ยอย่างนั้น เอาวีลแชร์มาลงทะเลดีกว่า อยากทำปุ๊บผมก็เริ่มหาครูต้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าผมเป็นแค่นักดำน้ำเฉยๆ
แล้วครูดึงล่ะคะ พอพี่นุ ติดต่อมาบอกว่าอยากจะพาคนพิการไปดำน้ำความรู้สึกแรกคืออะไร
ครับ คือ วันนี้เพิ่งทราบว่าเขาทำเพื่อความสะใจคือตอนนั้นนึกว่ามีความมุ่งมั่นอยากคนพาไม่มีโอกาสลงไปพอถ้ารู้ว่าทำเพื่อสะใจนี่ไม่ทำ
สะใจเป็นหลัก
เขาเรียกว่า
<laughs> ไม่ใช่
บทสะใจบนประโยชน์ดีๆ
ล้อเล่น
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราดำน้ำมันนานเรารู้ว่าพออยู่ข้างล่างใช่ไหมหมายกระดำมามันลอยได้หมดเลยอ่ะมันอิสระมันไม่ต้องนั่งติดเก้าอี้อ่ะ
อ่าใช่ค่ะ
นั่นก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ถ้าคนนั่งวีลแชร์มันเคลื่อนที่ได้เต็มที่ละไม่ต้องติดกับเก้าอี้ละ
อืม
น่าจะเป็นสถานที่เดียวนอกจากความฝันที่มันทำได้แต่มันเป็นจริงได้ เราก็นั่งนึกอยู่ตั้งนาน แล้วมันเหมือนจังหวะมันได้มาปะกันพอดีเลยเขาก็เสนอไอเดียมาเราก็อยากทำพอดีเลยเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้
อื ม
ก็เลยสนใจร่วมกันแล้วก็มานั่งคิดว่าถ้าจะพาเขาลงไปเราต้องทำยังไงยังไงบ้างครับนั่นแหละจุดเริ่มต้น
อ่า แต่มีข้อจำกัดที่เป็นข้อห้ามไหมว่า แบบไหนไม่ควร
โครงการ2โครงการแรกที่เรายังไม่ไปตรวจที่เวชศาสตร์เราก็จะสกรีนจากใบ checklist เรื่องสุขภาพก่อน
ค่ะ
เราจะตัดออกไปประเด็นที่เป็น1โรคหัวใจโรคความดันสูงความดันต่ำหอบหืดแล้วก็มีแผลเปิดอย่างเงี้ย
อื ม มีแผลเปิด
หรือว่าแผลเปิดที่หน้าท้องเช่นมีถุงปัสสาวะหรือแบบเพิ่งผ่าตัดมาอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
หกอย่างเนี้ยซึ่งจะนักดำน้ำทั่วไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดติ๊กอันนึงเนี่ยต้องขอใบรับรองแพทย์เลยครับ
อ
จะเป็น 6 อันเนี้ยที่สำคัญที่เราจะสกรีนออกก่อน
ื ม
แต่ว่ามาเสริมหลังๆเราพาไปที่โรงพยาบาลตรวจสุขภาพเนี่ยเราจะได้คำแนะนำเพิ่มขึ้นเช่น เป็นแผลกดทับอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ควรมาเป็นเบาหวานอยู่ไหม
เบาหวานมีผลต่อการดำน้ำด้วยเหรอ
อ่า
เวลาเป็นแผลมันจะหายยาก
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาไปโดนสะกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วในน้ำทำให้เราแช่นานใช่ไหมมันจะเปื่อยครับ
อ๋อ
หรือว่าเคยมีแผลผ่าตัดที่ปอด ก็ต้องไปทำ CT สแกนดูว่าแผลมัน
มีโอกาสมีโอกาสเปิดซ้ำไหมอะไรแบบ
ดำได้ไหม ใช่
ครูที่มา มาจากไหนกันคะ
ครูที่มาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่บางคนเราก็เทรนขึ้นมาเองแล้วก็จะมีครูจากหลายๆสถาบันมารวมกันนะเบื้องหลังก็คือเราประชุมทีมครูกับผู้ฝึกสอนผู้ช่วยก่อนที่จะมาเจอเราเรามีการประชุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทคนิคว่าควรจะทำไงแบบไหนลักษณะแบบคนพิการวีลแชร์คนพิการตาเนี่ยอย่างเรื่องสัญญาณเนี่ยเราก็จะแปะไอ้สิ่งที่เรา
อืม
เขียนขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนดูแล้วทำความเข้าใจกับมันก่อน
อ
ครับก่อนที่จะไปสอนเนี่ยนี่คือเบื้องหลัง
ืม ทราบมาว่าปีนี้โครงการเนี่ยไม่ได้มีแค่ผู้ที่มีข้อจำกัดทางการเคลื่อนไหว มีความพิการอีกประเภทหนึ่งที่มาร่วมโครงการใหม่ก็คือทางการมองเห็นใช่ไหมคะทำไมคะพี่นุ
ที่เราก็อยากหาความท้าทายใหม่ๆความตื่นเต้นใหม่ๆแล้วก็มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนพิการได้มากขึ้นแล้วก็จังหวะเมื่อตอนโครงการที่5เนี่ยพี่ยาที่เป็นคนตาบอดเนี่ยเขาสมัครมาพอดี
อ๋อ
มันเป็นความประจวบเหมาะของจังหวะโครงการก็เลยได้เรียนรู้เพราะว่าพี่ยาเนี่ยเป็นนักดำน้ำมาก่อนด้วยตอนที่เขายังสายตายังปกติอยู่
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขามาตาบอดตอนหลัง เราก็เลยได้เรียนรู้ร่วมกันว่าโอเคคนตาบอดมันต้องดูแลยังไงการสื่อสารการสอนอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนเรา ได้ฝึกมาละพอมาโครงการนี้เราก็เลยเปิดรับเต็มตัวเลย
อืม
บอกไอ้คนตาบอดมือใหม่มาได้เลย
และในมุมของครูดึงล่ะคะเคยสอนคนตาบอดดำน้ำไหมคะ
ครับ ต้องถามว่าเคยถามบ้างไหมเวลาจะรับอะไรเข้ามา <laughs> คือเคสพิยาครับไปอ่านใบสมัครเขาเนี่ยมันจุกอกไงมันตื้นตันไงเพราะเขาเคยดำน้ำมาเยอะมากกำลังจะเรียนเป็น
ค่ะ
dive master ละมีคำหนึ่งอ่ะมันโอ้โหมัน touching มากเลยเขาบอกว่ามองไม่เห็นหรอกแต่ว่าขอเอาหน้าจุ่มน้ำอีกทีนึงให้มันเย็นๆแบบอะไรเงี้ย โห พออ่านคำเนี้ยเราก็เลยเฮ้ยเราต้องไปดีไซน์อะไรก็ได้
อืม
ให้เขาพาเขาลงไปอีกครั้งนึงให้ได้ นี่ก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
พวกสัญญาณแตะตัวเพราะเดิมเนี่ยเราใช้สัญญาณมือใช่ไหม
ค่ะ
มองเห็นกันเนี่ยแต่ว่าพอมองไม่เห็นแล้วเนี่ยมันต้องเป็นสัญญาณแบบจับตัวละเราก็ไปดีไซน์มาเลยครับว่าแบบนี้แบบนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แสมสารแล้วก็ตอนเนี้ยแต่ละคนกำลังทยอยลงข้างล่างกันก็คือลงจากเรือไปสู่ทะเลจริงๆจากที่เราฝึกมาจากสระว่ายน้ำ ถึงแม้มีความลึก3เมตร5เมตรแต่ตรงนี้ทะเลจริงมันลึกกว่านั้นและมันก็จะมีสัตว์ต่างๆมีปลาและที่ต้องระวังก็คือหอยเม่นแล้วก็ตื่นเต้นกันมากว่าวันนี้เราจะเจอหอยเม่นหรือเปล่าค่ะก็ทุกคนฟิตมากแล้วก็ครูทุกคนก็พร้อมมากๆค่ะเดี๋ยวไมค์ก็กำลังจะใกล้ลงแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
พร้อม1 2 3ไปเยี่ยม
น้ำตรงนี้สวยมาก อากาศดีมาก แล้วก็น้ำใสมาก เรามองลงไปเนี่ย ข้างล่างคือจะเห็นทรายเห็นเป็นหินเลย เดี๋ยวก็จะดำลงไปดูว่าใต้ล่างจะเป็นยังไง ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แว่นพร้อม
เมื่อกี้นี้น้องไมค์ลงไปเป็น ครั้งที่หนึ่งการดำน้ำครั้งแรกในชีวิตไม่เคยดำมาก่อนในทะเลใช่ไหมก็ลงไปไม่ตื่นเต้นสำคัญที่สุดเลยก็คือไม่ตื่นเต้นลงไปตั้งแต่ผิวน้ำลงไปถึงพื้นทะเลก็ control ตัวเองได้เป็นอย่างดีลงไปถึงใต้น้ำปุ๊บปรับการลอยตัวได้ดีมากเคลื่อนไหวร่างกายไปได้ด้วยตัวเองส่วนมากไม่ต้องจับเลยก็คือครูอาจจะจับนิดหน่อยช่วยตอนต้นนะแล้วก็ พอหลังจากนั้นนะหมายก็ว่ายเองทับทิศทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลงได้เหมือนบินอยู่ในอวกาศเลยนะเพราะว่าใต้น้ำเราอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเราก็จะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างเป็นอิสระเก่งมากค่ะไดที่สองก็จะดีขึ้นไปอีก รับรอง
วันนี้ให้กี่คะแนนครับ
วันนี้เหรอคะ11เต็ม10เลยค่ะ
ความรู้สึกแรกเลย อยากลงไปให้ลึกที่สุด ที่ให้ถึงพื้นอยากไปสัมผัสทรายข้างล่างว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากรู้ว่ามันจะเหมือนถนนหรืออะไรอย่างงี้ไหมอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ก็ได้เห็นปลาหลายอย่างแต่ว่าไม่รู้ว่าชนิดอะไรบ้างแต่สิ่งแรกก็คือมีแมงกะพรุนน่ะเห็นแน่ๆแล้ว
ครับ
ใช่เพลินดีครับได้เห็นหลายๆอย่างแต่ว่ามันจะเหมือนค่อยๆเห็นนะครับ เราไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรบ้างเพราะว่าวิสัยทัศน์มันแคบ มันจะได้เห็นก็เหมือนแบบ ระยะประมาณ5เมตรอะไรเงี้ย ผมพยายามจะทำให้ใกล้กับปลาหรืออะไรเงี้ยให้มากที่สุดแต่มันยังมีความลำบากในการทรงตัวอะไรเงี้ยครับ
มีข้อท้าทายที่แตกต่างกันไหมคะ ระหว่างคนที่ใช้วีลแชร์กับคนที่มองไม่เห็นในการดำน้ำ
ก็ต่างกันนิดนึงนะการมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเราไปอยู่ในที่เวิ้งว้างอะนะเหมือนแบบอยู่ในน้ำเราไร้น้ำหนักใช่ปะเหมือนอยู่ในอวกาศอะ
ค่ะ
ขาเขาไม่ติดพื้นนะที่สำคัญคือเขาไม่เหมือนเราเขามองไม่เห็นความลึก
อ่า
เขามองไม่เห็นอากาศว่ามันเหลือกี่เท่าไหร่ละอย่างพวกเราเนี่ยอย่างน้อยเห็นความลึกเห็นครูใกล้ๆเห็นอากาศกับมือเลยว่าอากาศเหลือเท่าไหร่อันนี้ก็เลยต้องสร้างความมั่นใจอะดีไซน์สัญญาณต่างๆเรียกว่า
อืม
Open เราทำอะไรเนี่ย skill ทุกอย่างเหมือนกันแต่ดีไซน์เป็นสัญญาณมือหมด เช่นสมมุติเราบอกขึ้นเนี่ยเขามองไม่เห็นละเขาทำให้เราเห็นเนี่ยได้แต่เวลาเราทำให้เขาเห็นเนี่ยเราจะจับมือบอกเดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะครับพี่
อืม อ๋อ
เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ เราก็เอามือไปแตะหน้าอกเขาว่า low air อากาศเหลือน้อยแล้วนะหรืออย่างนี้ฝึกอากาศหมดนะคือไปแตะเลยครับก็ดีไซน์ทุกอย่างขึ้นมาครับ
อืม อื
ก็ใช้ได้ดีครับรอบนี้เราทดลองแล้ว
ม รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็เจอปลาที่เหมือนเคยเห็นในทีวีอะอยู่ใต้ล่างเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เจอสิ่งที่เรากังวลก็คือหอยเม่นซึ่งเจอเป็น10ตัวเลย แต่ว่าเราก็ dive master ก็ช่วยระวังให้ด้วย แล้วเราก็มีวิธีที่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเจอเราจะทำยังไงก็คือทำให้ตัวลอยสูงขึ้น โดยการหายใจเข้าแล้วเราก็จะลอยเหนือหอยเม่นขึ้นมา สนุกมากแล้วก็ใต้ทะเลสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ที่ทำโครงการมาค่ะเรียกได้ว่า6ปีแล้วเนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่าอยากเล่าเรื่องนี้จังเลยประทับใจจังเลยบ้างไหมคะขอถามพี่ครูดึงก่อนค่ะ
ครับ สิ่งที่ประทับใจของโครงการเนี่ยมันมีโอ้โหหลายฉากหลายตอนมันอินมันแบบน้ำตาไหลกันแบบมันตื้นตันอ่ะทั้งเราทั้งทีมงาน
อืม
อย่างน้องคนนึงอ่ะซึ่งเขาลีบหมดนะตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
เหลือมือซ้ายมือเดียวที่แบบสามารถจะ control อะไรได้บ้างนะ เวลาเราเคลียร์หูเราทำอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่เราต้องปล่อยลมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมือเดียวเราจะทำยังไงอ่ะคือแบบต้องปล่อยลมด้วยมันไม่ทันนะ
อ่า
ก็ปล่อยลมไปด้วยแล้วมาเคลียร์หูท่านี้ไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งดีไซน์กันใหม่ว่าต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้ แล้วใหม่ๆเนี่ยเขาก็ทำค่อนข้างยากมากเลยคือติดขัดไปหมดเลยว่ายน้ำกับมือเดียวตัวก็เอียง
อื
อันเนี้ย
ม
คือสิ่งที่ยากซึ่งเราเจอครั้งแรกครั้งแรกๆเลยที่เราประทับใจพอเราพาเข้าไปในทะเลเนี่ยเราพาไปพื้นทรายเขาก็สามารถจะลุกขึ้นมาจากวีลแชร์คือเติมลมนิดนึงใช่ไหม ขาเขายังมีอยู่เขายืนได้แล้วเขาก็ค่อยๆเดินตัวเองอ่ะเดินอยู่บนพื้นทรายสายตาเนี่ยมันยืนขึ้นมาแล้วมันระดับเดียวกับครูเนี่ย ทั้งที่นั่งเนี่ยตลอดชีวิตเลย พออยู่ในน้ำเนี่ยน้องเล็กเนี่ยเขาเดินขึ้นมากับครูเนี่ยเดินจูงมาเนี่ย มันเหมือนมีคล้ายๆมีคล้ายๆน้ำตาไหลมานิดๆนะ
อยู่ในแว่น อยู่ในมาร์ค
ไม่รู้ว่าน้ำทะเลมันเค็มหรือว่าความตั้ง เราก็ยังขึ้นมาแล้วแซวกันบอกสงสัยน้ำทะเลมันเค็มมันทำให้แบบมีหยดน้ำออกมาอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือความประทับใจครั้งแรกเลย ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องลุยโครงการนี้ไปเรื่อยๆอะ
จริงๆมันเป็นเรื่องเวลาพอเราทำเสร็จเราจะได้ฟังเรื่องเล่าจากผู้พิการนะโดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกกับการคนพิการไปดำน้ำเนี่ย แล้วก็ <coughs> คนพิการที่เข้ามาสมัครหลายคนเนี่ยเคยเดินได้มาก่อนแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่าความฝันเขาอะหมดละ สิ้นสุดไปละกับการดำน้ำ Scuba แล้วพอเขามาเห็นโครงการนี้เขาบอกว่า เหมือนว่าความฝันเขาได้กลับมาใหม่แล้วเขาก็ได้มาทำ แล้วเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ยเขาก็จะมาเล่าแบบความสุขสนานที่เขาได้พบมาเราจะรู้สึกว่า ดีจังเลยที่เราได้ทำโครงการนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำโครงการนี้ความฝันเขาก็จะไม่ได้ฟื้นกลับมา รู้สึกดีใจอะที่แบบดีว่ะได้ทำ
ในส่วนตัวไมค์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้มีโอกาสในการร่วมโครงการในปีนี้ไมค์ก็รู้สึกดีใจมากๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะทำได้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในจินตนาการด้วยเพราะว่า เรานึกไม่ออกด้วยความที่ไม่เคยทำก็เลยนึกไม่ออกแต่พอได้ลองทำแล้ว ประกอบกับมีการสอนและมีครูที่มีความรู้ความสามารถ คนพิการสามารถทำได้ค่ะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า ถ้ามีโครงการแบบนี้ให้มากขึ้นหรือว่ามีกิจกรรมแบบนี้ให้คนรู้จักมากขึ้นเนี่ยหมายเชื่อว่าคนพิการน่าจะออกมาทำกิจกรรมได้อีกเยอะเลย อยากให้ครูดึงฝากถึงคนพิการที่อาจจะกำลังดูรายการของเราอยู่ค่ะว่าเขาอาจจะมีความกังวลแต่อยากมาจังเลย
ครับ
ช่วยสร้างความมั่นใจให้เขากล้าที่จะออกมาใช้ชีวิต
คือที่สัมผัสมาหลายปีเนี่ยนะเราก็จะเจอคนพิการที่แบบเกิดจากอุบัติเหตุ เยอะเหมือนกันนะ ทำให้ชีวิตที่จะเดินต่อไปเนี่ยเขาเฟลหลายคนจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเราก็อยากจะให้กำลังใจนะครับว่าถ้าเคยคิดว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วเผอิญมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุในชีวิตแบบนี้ ก็ขอให้ลุกขึ้นมานะพลิกฟื้นขึ้นมาให้เร็วเท่าที่เราสามารถจะทำได้ อะไรที่เราเคยคิดไว้เราก็ลุยไปตามนั้นเลยครับ มันต้องมีช่องอยู่ละที่จะให้เราไปยกเว้นว่าเราไปปิดช่องนั้นก่อน ไม่ได้ละไม่ไปละ ไปคุยก่อน รับรองว่าอาจจะได้มีอะไรดีๆที่กลับมา ถึงเมื่อเราได้รับแล้วเนี่ยเราก็ส่งต่อโอกาสนี้ให้คนอื่นด้วยครับถ้าเราในสังคมเราทำอย่างนี้ได้หมดอ่ะมันก็จะดีขึ้นนะครับ
ปกติเราจะได้ยินคนพิการบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยแค่อย่าปิดโอกาสฉันก็พอแต่ว่าหลายๆครั้งที่เราเปิดรับสมัครแล้วเราพบว่าคนพิการบางทีเขาก็ปิดโอกาสตัวเอง
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่า ความกลัวความกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับกับความไม่พร้อมของร่างกายคือบางทีแบบ เมื่อเราไม่อยากให้คนอื่นปิดโอกาสเราก็ไม่ควรปิดโอกาสตัวเองด้วย
โอ้จริงค่ะ
อย่างพี่ยาเนี่ยโครงการไม่ได้เปิดรับสมัครอะแต่พี่ยาเปิดโอกาสให้ตัวเองสมัครเข้ามาหรืออย่างน้องไม้โครงการก็ไม่ได้เปิดรับตอนนั้นกำลังหาคนตาบอดอยู่น้องไม้ก็
ไม่สมัคร
สมัครเข้ามา คือแบบเนี่ยคือคนที่แบบเปิดโอกาสให้ตัวเองคือบางทีพอเราเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆเนี่ยแม้ เราอาจจะพบเส้นทางใหม่ๆชีวิตเรามันจะเปลี่ยน
ก็ตั้งใจเชื่อว่าน้องๆทุกคนรวมถึงสิ่งนี้ในสิ่งที่เราสัมผัสได้ต่อให้ไม่เห็นด้วยตาแต่ก็รับรู้ด้วยใจ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็โครงการนี้ปีหน้าผมก็คงไม่มีสิทธิ์แล้วนะ แต่ผมจะไป spoil ให้หนักเลยแล้วคราวนี้ผมจะรีบเอาคนมาเยอะๆๆๆๆเลย ขอบคุณมากๆครับสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างความจริงใจ แล้วก็ความตั้งใจจริงของทั้งทีมงานแล้วก็คุณครูอย่างแรงเลยครับ แล้วก็น้องๆนะครับ เมาเรือเมารถเราก็ยังต้องไปด้วยกัน
แบบนี้ถ้าคนสนใจฟังแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอยากมาร่วมโครงการจังเลยค่าใช้จ่ายแพงไหมคะ
ค่าใช้จ่ายคือโครงการนี้มันเป็นงาน
เป็น
อาสาสมัครเป็นโครงการที่แบบเปิดโอกาสให้คนพิการเข้าร่วม กิจกรรมได้
ค่ะ
เพราะงั้นค่าใช้จ่ายโดยปกติเนี่ยเราก็จะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่คนพิการต้องออกเองเช่นค่าตรวจสุขภาพหรือว่าค่าเดินทางอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาสระมาใช้อุปกรณ์มาลงเรือลงทะเลเงี้ยอันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม อืม
พูดง่ายๆว่าฟรีหมด
ในมุมของครูทำไมครูถึงมาทำตรงนี้โดยที่เป็นในฐานะครูอาสาคะ
ครับ คืออาสามาครูที่เราสมัครมาทั้งหมดอ่ะมีเกณฑ์นั่นเดียวคือมาเนี่ย จ่ายตังเข้าโครงการด้วย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ห้ามรับค่าตัวคือสอนฟรีนะแล้วก็หลายโครงการเนี่ยตังค์ไม่พอ ครูที่มาอาสาทั้งหมดสละแรงและสละตังค์ด้วย
อ
ครับแล้วก็ทุกคนก็คือมันมีพร้อมใครที่ก็ตามที่สมัครมาเนี่ยไม่ว่าจะครูหรือผู้ช่วยคือเขาพร้อมที่จะให้อยู่แล้วล่ะฉะนั้นเนี่ย
ื ม
มันจะเราไม่ค่อยเจอใครที่จะมีปัญหาอะไรในขั้นตอนใดๆเลยครับ ก็มีแค่ปรึกษากันเรื่องจะสอนยังไงนั่นแหละครับ
อืมดีจังเลยค่ะ
ครับ
ในการทำโครงการนะคะมีทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายน่าจะเยอะแยะมากมายเอาเงินมาจากไหนกันคะ
เราก็บริจาคกันเองแหละรู้ก็เจ้าของโครงการน่ะก็ควักเยอะหน่อย
อ๋อโอ้โห
<laughs> ครูใช้แรงก็ช่วยควักไปด้วยจ่ายลงไปด้วยครับแล้วก็มีพวกนักดำน้ำนะที่เขา
อืม
รู้จักกับเราอ่ะเป็นลูกศิษย์เราหรืออยู่ในเครือข่ายเราอ่ะเขาเห็นโครงการนี้มันโอ้มันดีนะเขาก็ช่วยบริจาคเข้ามาครับ เรือก็ให้ราคาพิเศษสระ ว่ายน้ำดำน้ำก็ให้ราคาพิเศษ
อม
ให้ใช้อุปกรณ์ฟรีเนี่ยมันก็ช่วยลดต้นทุนได้แต่หลายเกือบทุกครั้งอ่ะพูดง่ายๆรวมถึงครั้งนี้ด้วยมันก็ไม่พอครับก็ไม่พ้นเจ้าของโครงการเขาก็จ่ายลงไปครับ
อ๋อ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นภาคสาร้านครูออสเนี่ยเขาก็บอก support ให้เลย
ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนั้น
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
อ๋อ
ซึ่งอันนี้มันทำให้การเริ่มโครงการมันง่ายมาก เพราะว่า
อืม
อย่างน้อยเราไม่ได้ไปทะเลเราก็ได้ไปภาคสระละ
อ่า
เพราะว่าภาคสระนี่ก็ สระอุปกรณ์นี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะความน่ารักอีกอย่างหนึ่งเวลาทำโครงการเราเจอพบว่าอย่างคนที่เคยมาร่วมโครงการครั้งที่แล้ว พอเริ่มโครงการใหม่เขามาช่วยหาสปอนเซอร์ให้
อ๋อ
จะเจออย่างเงี้ย
โครงการก็เปิดรับสปอนเซอร์ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครที่กำลังดูรายการของเราอยู่แล้วรู้สึกว่าโครงการดีจังเลยอยากช่วยสนับสนุนสามารถติดตามได้ทางช่องทางใดคะ
ก็ในเพจอะครับเพจ Wheelchair Scuba
เพจ Facebook นะคะ Wheelchair Scuba ใจบันดาลแรงนี่เป็นหนึ่งในคนที่กดติดตามแล้วก็ได้มีโอกาสไปดำน้ำด้วยสำหรับวันนี้ค่ะรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ของเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่นุขอบคุณครูดึงนะคะ อยากจะบอกว่าโครงการดีๆมีอยู่นะคะนี่เป็นหนึ่งในโครงการที่เปิดโอกาสให้กับผู้พิการในการได้ทำกิจกรรม คนที่เป็นผู้พิการเองก็อย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองเพราะตรงนี้มีโครงการดีๆและมีคนที่มีความตั้งใจที่ดีเปิดโอกาสให้เราอยู่ค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปพูดคุยกับใครฝากติดตามรายการเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ